สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศนำเด้อจ้า มื้อนี้มาพบกับสี่พ่อลูกคือเก่าคือเดิม แต่เพิ่มเติมคือ
ตีนไก่ครับ
ตีนไก่
เป็นเมนูข้าวปุ้นครับมื้อนี้ข้าวโจร
เด็กเส้น
โอ้ยผลเพิ่นเลยอยากยกแต่มันสิดีดตากันเบิ่ง
เด็กเส้นเลย
<laughs> เบิ่งมันสิดีดตากันน่ะมันติดมือเลยเห็นบ่อ้าย นี่ เดี๋ยวจังจับใส่จานเอา
อีน้ำกะทิ
เมนูเด็กเซนครับอันผักนี่เต็มอยู่ทั้งลุ่มเนาะเบิ่งให้พ่อดำคล่นก่อน
พ่อดำน้องหมุนว่ากะทิจังไร
ตีนเปื่อยบ่ครับมื้อนี้ เป็นเมนูกะทิแม่นบ่น้องวุ้น
แม่นจ้ะน้องหมุนว่ากะทิหลายแรง
โอ้นะ สวนเบิ่ง สวนเบิ่งกันข้าวปุ้น2 โลครับ2 โลนั่งกิน4คนสิเบิดบ่เฮา
เบิดจ้ะ
แซ่บมื้อนี้มีทั้งลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นเนื้อแต่ว่าบ่มีเลือดเนาะขาดแต่เลือดเอาเลือดนำกันได้บ่ครับ
แม่นจ้ะ
บ่ได้อีกแซ่บๆแกมผักมักถั่วแกมผักกะหล่ำเนาะ
จ้ะ
ลงมือเลยบ่เฮา
จ้ะ
อันนี้มะเขือแม่นบ่น้องกัน
มะเขือบักแตง
แต่
ตีนไก่เปื่อยๆมา
ของกันล่ะ
เอาเว้ยเดี๋ยวพอดับเอาให้ครับบ่ไทยปัญหา
โอ้
นี่ตีนใหญ่ๆครับให้น้องกัน
เอาขอบคุณน้
สดน้ำก่อน
โอ้ยจัดแซ่บๆครับมื้อนี้
ำ กับประเภทเตอร์
ลาดเรียบร้อย
เมื่อ แรงค่ะพี่น้อง
เอิ้นพี่น้องมากินนำแหน่
มากินเด้อบ่มีหวังนั่ง
เอา
เอา
มากินอะไรเนาะคือบ่มีวางนั่ง
บ่มีหรอก
กะว่า
เอา จัดให้ระเบ้อเต็มจานใหญ่ๆขออนุญาตใช้มือยุบเด้อครับเด้อมื้อนี้
จ้ะพี่น้อง
แซ่บๆบานๆเนาะ
คำเพื่อเพื่อน้อง
เดี๋ยวพอดำตักน้ำใส่ให้อีกก่อน
เอาจะใส่ลายเด้อ
มันเผ็ดบ่เอาลูกชิ้นบ่ครับ ลูกชิ้นก็มี หูบคำใหญ่ๆเด้อน้องระเบ้อ
ครับ
ครับ
ป๊อบป๊อบป๊อบก็จะเอาคำ
เต็ม
แซ่บ
น้อย
จานครับเบิ่งแล้วบ่นะ
พ่อดำ
อืม
เบิ่งหรือยัง
เบื่อจ้ะ
เบิ่งดู โอ้ยมา คิวพอดำ คำใหญ่ๆครับ คุณนะ
อุ้ยพอดำเอาฟองเหนียวด้วย
ครับเอาเลยครับน้องกันลงมือได้ไหม
เอาลง
โอ้ทากินพอดำ มาซนฮึบ
จ้ะพี่น้อง อันยังลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาปลาหวาน
แซ่บๆแนวนี้
แซ่บ
จัดหนักจัดเต็ม มักแตง
มะเขือ
มะเขือ
นั่นเห็นบอกต้องให้น้องกันสอน เออ
พ่อดำเห็นเนื้อผักแล้วครับ เพ่
อืม
บ่ต้องห่วงครับผัก
เอากินแต่ยัง
กินผัก
กินผัก
แซ่บนำกันเพิ่นถามว่าแซ่บอยู่บ่น้องวุ่นน้องวาย
ห้องนอนกันเหรอ นอนกันไว้เที่ยง
ยกขึ้นมาครับให้พี่น้องเขาเห็นนำผม
เต็มจาน
หูคำใหญ่ๆบาดนี้
เอาเลยน้องกันมาแข่งกับเอื่อยนี่
ให้เพิ่นหลายโพดครับ เล่นกันมาบ่เบิด
น้องว่าว่าเบิดได้พ่อดำ
ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวเลยระเบ้อ คนจอยเฮ็ดคำใหญ่ครับ คนจอยขออนุญาตใช้บ่วงคนจอยว่า
อืม
พ่อดำกับน้องวุ้นนี่
คำ
ใส่
ยุบ
ใหญ่แท้
ใส่มือกับจวดได้จ้ะพี่น้อง
เว้ยใส่ให้กันเนาะ
เอายังครับอยากได้ยัง สั่งได้
ทางนู้นไปแหละ ครึ่งหนึ่ง
มันบ่แซ่บบ่ตีนไก่นี่คือบ่มีแผลวะ โอ้พี่ครับผัก ลูกชิ้นเอาแม่นนะ
เอา เคยบอกจะเอาแนวนี้สิ
เอาที่สบายใจเลยจ้ะ
ครับมันกีดกัน แซ่บบ่คนจอย สนิทหิวโหยจังหน่อย
พอตามใส่มือบ่
มันสิเบิดแล้วบ่ดำ
ใส่มือเหรอครับ
ใส่มือกลับกันเลยบ่ พอดำเอาอีกบ่
บ่ครับ มีอยู่ผม
เขาปุ้นบ่
เดี๋ยวพอดำเอาอยู่ผม
ฮะ ห้องบ่ดำมันนี่บ่
แม่น อันนี้ให้น้องกันผู้เดียวเลยครับ
อืม น้องหุ่นว่าน้องกันบ่เบิดแท้มื้อนี้น่ะ
มึง ทางลูกชิ้นเคลียร์มากมึงดูน้องวุ้นบ่เห็นลูกชิ้นบ่น้องวายพี่ ติโท ผักอยู่ทางหน้าเบิด จัดผักให้พี่น้องเขากันแม่พู้นนะ อึบ กินข้าวปุ้นมันต้องใส่ผักหลายๆเพิ่นว่าจึงแซ่บ
อืม กินหลายแล้วจักหน่อยจ้ะมื้อนี้
พอดำไปส่งของให้พี่น้องบ่
ไปอยู่ครับ
เอาของกันบ่ กันเหรอ
กันก็ไป ไข่ก็มีคือเก่า
ครับพี่น้อง
เหียนตีนมาก่อนนะ
แซ่บบอกเลย
ข้าวปุ้นเริ่มเบิดล่ะก็เลยลองเหียนตีนก่อน
ข้าวปุ้น2 กิโล
น้องมันบอกแล้วจ้ะ ว่าเบิด
นี่คือสิเป็นลูกชิ้นเนื้อเนาะ
แม่นจ้ะ อันลูกชิ้นหมู
เอาบ่ มีอยู่เด้
แซ่บ
ยำเอ็นมันคักขนาด นึกได้น้ำมันเลยเนาะ
จ้ะ
เอาใส่บวงน้ำก็ได้
กินผักสิได้มีประโยชน์
แม่น
อุ้ยของน้องกัน
ผักคำใหญ่ๆครับมื้อนี้เบิ่งพอดำเฮ็ดคำใหญ่ให้เบิ่งเด้อ
ว่าอยู่ผักเหียบใส่เบิด อึ้งน้องกันอึ้ง
เอื้อมาแน่เพื่อน เพื่อกันเนาะ เป็นหยังเลยเอื้อย ทำงานก็ เอวาเป็นหยังนะ
เพิ่นแซ่บหลายมันจะขึ้นหูดังเพิ่น
เฮ้ยเอวานะ เอวาเสียงดังเกินไป เอา เอวาเสียงดังเกินไป
สดแห้งบ่ได้เนาะ
เอาพ่อดำ
นัว
มาตักบ่ได้
<laughs>
เอา
ตักบ่ได้ก็มือยุบแหละครับ
อ่ะ อ่ะ เอา
อยากใส่ระเบ้อ ยามเที่ยงยามบ่ายครับแซ่บๆบ่แม่นยามแลงได้มื้อนี้
น้ำมื้อคืน
ยามเที่ยง
น้ำเที่ยง น้ำมื้อคืน
มื้อนี้วันหยังจ้ะพ่อดำ
เรามื้อนี้ไปโรงเรียนบ่
น้องกันไปอยู่ เนี่ย
บ่ไป
น้องกันก็ยังบ่ได้ไปโรงเรียน
พ่อดำเด้
พ่อดำเด้บ่ไปบ่
อย่าซักครับ
เอา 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 เอาพ่อดำบ่ใส่แล้วบ่ เออกันบ่ใส่แล้ว
<laughs> เห็นพ่อดำใส่บ่วงก็อยากใส่นำ ยุบเลยนี่
เหมือนกันนะ
<laughs> ยังมาอยู่นำพ่อดำ
อันนี้ของน้องกันยังหลายอยู่
อ๋อก็เอา
ข้าวปุ้นเฮียภายในพริบตา
เอา
นี่แหละ
เฮ้ย
บ่ต้องว่า
อันนี้นะกันจะเอา
แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาโลดครับน้องกันจักได้หยัง โอ้ลูกชิ้นใหญ่
ลูกชิ้นหมูหรือเปล่า
อืม
น้อยๆลูกชิ้นปลา ใหญ่ๆลูกชิ้นหมู ตอนท้อง
เข้าทาว่ามันเลือกบัดนี้
บวงเหี่ยไปใส่เบิดแต่บัดทีนี้
ไผกินเร็วได้กินหลายครับ
เอาน้องคุณผงเอาผักลงมาจะกิน ดำแย่ง
บ่จักให้ได้เอาใหม่ แฮนตีนไก่ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ละเบ้อ แฮนตีนไก่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเอา
พนันเลยน้องกันมาเบิด
สิเบิดแล้วเด้
โอ้ย สิเบิด อ๋อ
สู้ๆครับว่ะ
ผักแสบเนาะ
ตำก็แซ่บ เฮ็ดน้ำยากะทิไทยนี่ก็แฮ่งแซ่บ
เอา
ตีนไปเปื่อย
ไหน
ผมกำลังแดดบด
อย่าตาคงกันตี
ปันกันครับมันสิกินบ่เบิดปันเอื้อยจอยนำเอื้อยจอยบ่อิ่ม
อืม อืม
จอย
อืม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 
อุ้ย
เอื่อยนะแบบ
เอาบัดนี้
เอา
อยากกินหยัง
ตักน้ำมาใส่ เอา
อยากกินน้ำ
น้ำน้ำ
มันเบิดน้ำแล้ว
เอาคน
พี่ๆน้องกัน
เฮียนั่น จับดีๆ
สด
อืม
พอแล้วน้องพอแล้วเอาครับเอาบาดนี่
อ๋อ
งานตีนแข่งกันเฮาบัด
อืม
อยากมีส่วนร่วมจังเลย
น้ำมันใส่อะ
อยากมีก็จัดเลยครับพูละตีน อุ๊ว
ของตาสวด
อืม นะ
เอาแกมกินน้ำบ่
เอามา
มาสิแม่จ้ะ
โอ้ย ไอ้ โยนี่ไง
พอดับเอาไหมโอ้พี่นันลูกซีนเอา เคลียร์มาหนุ่มมา
มื้อหน้าไปแข่งกินเนาะ
มีกินแข่งบ่ เบิ่งพ่อดำกวาดตอมให้
อืม
ตอมเข้ากันเอาลูกชิ้นบ่ เป็นอันหยังที่ว่าแซ่บ เฮ็ดเองเข้มข้น
แม่นจ้ะมันเข้มข้นนำน้ำกะทิ
คือดีครับ บ่มันเหี่ยซื่อ
บ่ต้องเว้าจ้ะ เหี่ยซะแล้วนะมื้อนะ
บ่เหี่ย จับตั้งดีๆ สิเฮ็ดหยังบัดนี้ สิเฮ็ดหยัง
บ่เฮ็ดหยัง
มื้อนี้คือบ่ปากแดง มื้อนี้คือบ่ปากแดง
บ่ทาปาก
ความน้องบ่
บ่ได้ทาปากว่าซั่น <laughs> มื้ออื่นทามาแหน่เด้อ ครับผมเหรอ
ครับผม
ตับผม จ้า
กันคือ
บ่ว่าแบบนั้น ครับ
เป็นหยังคือบ่เว้าจ้า
บ่
บ่อยากเป็นเทยบ่
บ่เป็นเทยเด้อครับ
บ่เป็นเทยว่าซั่น
เป็นทหารอยู่
บ่เป็น
จัดลูกชิ้นครับ
เป็นสาวนางงามบ่ โอ้
บ่เป็น อยากเป็นต้นไม้เด้
อยากเป็นต้นไม้
อยากเป็นต้นไม้กันดิ ได้ อยาก
เหลือตอนเกรงใจ
ใจเลย
กินเบิดแล้วทำท่ามา
ทำท่ามา
แมงวัน
เอาลูกชิ้น เอาลูกชิ้นบ่มี
นั่นระเบิดนะครับ ตอนสุดท้าย
หนูเป็นคนใจดีจ้ะ
กวาดเรียบ นี่แหละครับ ผักแฮงแซ่บ ผักเน้นๆ ผักพี่ชังกับผักหอมๆ นะ ผักเสริมจีนบ่ครับ
แซ่บแล้ว
อิ่มแล้วแม่นบ่
โหระพาปะ
บ่อิ่มก็อย่าเด้อ เบิดล่ะ อิ่มอยู่บ่
อิ่มจ้ะ
แล้วก็อิ่มเอ
บ่อิ่มก็บ่เป็นหยังครับ
อิ่มอีว่า
เพราะว่าอยู่ในเฮือนยังมีอีกอยู่
มี
ต้มหม้อหนึ่งใหญ่ๆครับ ยำเบิดแล้วบ่ เป็นอะไรคนจอยขึ้นดังอีกหรือบ่
เอื้อย มึงอย่าน้องเฮ็ดอันนี้
ฝากพี่ฝากน้องเฮาขายของนะครับร้าน
นั่น
ขายเลยที่ขาย
ฮักนก ชาแนลเด้อจ้า
ครับ เพจจริงเนาะ
ฮักนก ชาแนล
ฝากเพิ่นเฮ็ดอะไรก็
ครับ
เฮ็ดอะไรครับนะ
ครับ
กดไลค์เหรอ
กดแชร์
แล้วก็
กดติดตาม
เป็นกำลังอกแรงใจเนาะ
กดไลค์
บางคนเพิ่นว่า
กดแชร์
เข้ามาซื้อของซอยเพิ่น
กดติดตาม
อิ่ม
ใจ
สะเออออกๆ นั่น เอาเป็นว่าฝากพี่ตอนน้องเฮาส่ำนี้นะเนาะ ความสุขเล็กๆน้อยๆครับ อยู่นำท่งไฮ่ท่งนา ตอนมาทีแรกก็ลมเย็นเย็น เอาไปเอามาจักไปไสเบิดลมเย็นก็ดี เห็นบ่ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับเด้อ บ่ว่าสิเป็นแคบหมู บ่ว่าสิเป็นกระเทียมโทน บ่ว่าสิเป็นทั้งหอยโข่งหอยขั่ว กำไรก็บ่หลายดอกครับ พอได้ค่าขนมน้องวุ่นน้องวาย เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนา สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ